แขนยาว
สำบายดีทุกคนสำบายดียามมื้อเช้าทุกคน นี่ ตอนนี้ก็คือเฮาก็แต่งตัวเป็นทางการแล้วเนาะก็สุภาพเรียบร้อยเลยทุกคน ก็เป็นมื้อที่เฮาจะไปทำบุญเนาะเข้าพรรษาทุกคนนี่แต่ว่าฝนก็สิตกๆแน่เนาะนะเมื่อกี้ก็คือกำลังจะไปแล้วทุกคนพอดีฝนตกลัดทางแล้วเดี๋ยวให้ฝนเซาจักหน่อยนึงนะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าเฮาจะไปเฮ็ดบุญอยู่วัดใดทุกคนอันนี้ก็จะเป็น
แขนยาว
ขันตักบาตรนะทุกคนเนาะก็มีประมาณนี้แหละทุกคน มีข้าวมีน้ำหวานมีของหวานนี่มีหมากไม้ทุกคนประมาณนี้เฮาก็ไปกับแม่เฮาทุกคนสองคนเนาะคุณนะส่วนพ่อเฮาก็คือเฝ้าบ้าน เฝ้าเฮือน อันนี้ให้อย่างเพาะพระกันให้อย่าง
กล้วย
ซอยกล้วยให้อย่าง
ซอยเป็ด
ให้เป็ดให้ไก่โอ้เราซอยกล้วยให้เป็ดให้ไก่ทุกคน แต่ว่าอันนี้นะกัดเดี๋ยว <laughs> แพนด้าแพนด้าแพนด้าบอกไปน้ำบอกแพนด้าเอาซื้อหมวกกันน็อกให้มันใส่แล้วก็เอามันไปน้ำหมอแพนด้านี่นะนะ <laughs> ตื่นสมากับมันไว้จูเจียกันเลยทุกคนเล่นหยอกเดี๋ยวเนาะไปเดี๋ยวถ้าฝนเศร้าจักหน่อยหนึ่งทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ7 โมงเช้าแล้วเนาะ7 โมงแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิทันหรือบ่ทันแต่ก็คันว่ามันยังบ่เช้าตกเราก็ต้องได้ไปเลยทุกคนก็มีเสื้อกันฝนอยู่ พร้อมแล้วกันหรือยังที่เราจะออกเดินทางไปทำบุญมันนี่ก็ได้มันจึงอันนั้นบ่เปียกเออมันนี่ก็ได้ไปเดินทางเลยทุกคน เดี๋ยวเอาเสื้อกันฝนนี่แหละใส่ไปทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็ฮอตทางเข้าแล้วเนาะก็เป็นวัดสร้างใหม่ทุกคน วัดสมสนุกเนาะยมราชเหนือ ทุกคนเป็นวัดบ้านยมราชเหนือเราก็ต้องได้พาแม่ของเราได้มาเนาะอันนี้วัดหากระสร้างใหม่ เส้นทางนี่ก็ผ่านเฮือนหลายๆเฮือนเลยเนาะแม่เราบ่เคยมาทุกคน <laughs> เราเว้าอยู่เป็นวันนี้เนาะเป็นวันนี้เนาะอยู่นะไปอ๋อบ่ได้เลี้ยวได้แม่มีไปซื้อเลยได้นี่นี่เลี้ยวไปซื้อเลยเข้าไปซื้อเลย แล้วก็ไปทางพู้นไปทางพู้น เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าแม่เรายังบ่เคยเห็นขัวข้ามพร้อมมาคักนั่นแหละ มีขัวข้ามพร้อมเนาะ ก็จะผ่านบ้านประมาณนี้ทุกคน คันบ่ฮู้เนาะคันว่าใครที่บ่เคยมาก็เบิ่งตาม ทุกคนฮอยรถเนาะ รถมันเจิดไปทางใดก็ไปนำมันทุกคนเนาะ นี่แหละนี่ เห็นบ่ เห็นไหมเป็นแบบนี้แหละ บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม บ่ลืมทางเดี๋ยวเอาสิ่งทุกคน แป๊บนึง ลืมทาง
มาวัดใหม่
<laughs> บ่เคยมา ไม่เคยมา โอ้ทางขัว คนหลายอยู่ได้หรอ จอดทำไม
โลลาเทพดาเจ้าทั้งหลายอารักขณะวรนิเสคุณพระสุนและทาน ในพมสถานวาอารามที่นี้ข้าพเจ้าจงทะลงตัดชอสรยานอันมีบุญของท่านสิ่งน้อยและน้อยไว้ อันได้เอาเข้าใส่บาตรได้ยาน้ำได้คำจะหันและอุปถากทั้งเพม เพียงแล้วจึงได้กลัวอยู่ในวัฏสงสารจึงได้สร้างโพธิสมภารบ่ได้ผ่านยังจะทิ้งได้ด้วยของแรก ของแลกของซื้อและของขายของหาวัตถุวัฏังอันว่าวัตถุทานมูค่าทั้งหลาย
เอาทุกคนวันนี้ก็คือเราก็ได้มาต่อแถว เพื่อจะไปใส่บาตรอยู่ทางด้านพุ้นเนาะ กะ ฝนตกทุกคนคนนะเม็ดฝนลงมาเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ให้พรของพวกเราเป็นเม็ดฝนทุกคน <laughs> ดีแต่ตกบ่แห้งเนาะนี่ ตกยิบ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 อยู่นะทุกคน ก็นะมีแต่รอคิวใส่บาตรทุกคนเนาะแต่หลายคนแห้งทุกคนเพราะว่า เป็นวัดที่หากระสร้างใหม่ทุกคนเนาะหากระสร้างบ่ฮอดปีซะทุกคน6 เดือนกับ20 วันนั่นเองเนาะ นี่ก็คือหลายๆบ้านเลยเนาะพากันมาเฮ็ดบุญอยู่ที่วัดสมสนุกทุกคนอยู่ที่ยมราชเหนือนั่นเองเนาะ ไป เดี๋ยวรอคิวทุกคน <laughs> ทางพี่ก็คือเป็นอย่างน้อยทางนี้ <laughs> เอามือกวมหัวทางนี้ หลายคนเลย
ได้แล้ว
เอาทุกคนบัดนี้ก็คือเฮาก็ได้ตักบาตรแล้วเรียบร้อยเนาะ
มีแต่ร่ำแต่รวยยิ่งขึ้นไปสาธุ
มีแต่บัดนี้ก็คือหยาดน้ำทุกคน หยาดน้ำทาให้
มีครอบครัวของพ่อ
ครูบาเพิ่นเทศน์แล้วเฮาก็จะได้กลับเนาะ คือคนหลายแฮงทุกคนคนหลายแล้วฝนก็ตกพร้อมเนาะ
สุวรรณหงษ์ มณีวงศ์ถวาย
ฝนก็ตกนำ
นำสองแพ็คสังฆทานหนึ่งชุด
เป็นจังได้เหลือหลายอยู่บ่
เป็นทานเกียรติทานทิพย์เด้ อกินจะบกจุกจะลงแล้วก็เทียนเนาะ
<laughs> เบิ่งเฮาเนี่ย ใส่บ่ทันบ่ฮู้สิใส่อันใดใส่หะเลยเหลือตรงนี้เหลือบางไม้พร้อมทุกคน
ใช่ปะ
ฟ้า
ใส่ไปยอดอันนี้ก่อนนะ
มีสังฆทานหนึ่งชุดน้ำดื่ม
เนี่ย
คือยังหลายคนนะเนาะอยู่ทางใน
สองแพ็ค ปัจจัย 100,000 เกียรติสา
ศาลาทางในเนาะ
ธุเป็นทานเกียรติทานทิพย์กินจะบกจุกจะลงเด้อให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจ้าวุฒปัจจายโน
ที่ยังบ่ทันได้ไป ใส่บาตรทุกคน ก็คือหลายคนแฮง
ปัจจโนธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุอย่างนั้นแล้ว อาทิเมอาทิเมอาทิเมตา
ทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้ออกมาจากวัดแล้วทุกคนเนาะเป็นการมาทำบุญเนาะกับคุณแม่นะจ๊ะเดี๋ยวเฮามาถามความรู้สึกของแม่เฮาว่าจะเป็นจังได เป็นจังไดคนหลายบ่แม่
หลาย
คนหลายเพิ่นว่า บ่เคยมาเลยทุกคน
หลายคนเต็ม
คนเต็มเลยบ่เคยมา ก็เลยได้พาเพิ่นมาเนาะเฮาก็เทื่อที่สองเนาะที่ได้มาวัดสมสนุกเพิ่นหากำลังหากะสร้างเนาะหากะสร้างใน6 เดือนกับ20 วันเนี่ยทุกคนยังบ่ฮอดปีเนาะ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะ มาเฮ็ดบุญอีกเนาะทุกๆวันศีลทุกคนศีล5ค่ำเดี๋ยวเราก็จะมาเฮ็ดบุญอยู่ที่วัดสมสนุกเนาะนี่ คนหลายแฮงทุกคน ปะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะกลับเนาะเราจะไปแวะซื้อเครื่องแนวอยู่แนวกินนะทุกคน แนวอยู่แนวกินอยู่ที่ตลาดยมราชนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะว่าคนสิขายหลายอยู่บ่หรือว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดบุญบ่เนาะนี่ ไป
เอาเมื่อนะพวกผม
เมื่อเลยเขามีแนวกิน <laughs> เขายังบ่มีแนวกินเขาเลยมาแม่ <laughs> แม่เขาว่าเขาคือเมื่อเลยเนาะว่าเขาคือบ่แม่ <laughs> เงียบๆอ่ะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดบุญเนาะ ออกเข้าพรรษาเนาะเข้าพรรษาเขาเจ้าก็เลยไปเฮ็ดบุญตักบาตร แล้วยังกิน
นี่แนวกินในตลาดนะ
<laughs> ของคนหูจักนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวได้อีหยังแน่โซนัวได้อีหยังแน่นี่ซื้อหยังแน่ มาซื้อหยังคือไปเข้าร้านเสริมสวยค่ะแค่ ซื้อเครื่องอีหยังน้อนี่นะ บ่ปากอีกทุกคน
ซื้อนะซื้อซะ
คนซื้อแนวตัดเล็บเนาะมีแต่ตัดเล็บกับแนวเสริมสวยนะทุกคน ก่อนที่มา ซื้อในอยู่ในกินเนาะอันนี้จะเป็นมักสาลีทุกคนมักสาลีต้มมักสาลีต้ม
เอาแล้วไม่สลีนั่น
เลือกเบิ่งก่อนทุกคน เลาะเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าคนก็บ่หลายไงก็เจ้าไปเฮ็ดบุญหมดเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลหมดเลย คนขายก็ บ่หลายเนาะ อันนี้จะเป็นสารทุกคนสาร ปลานิลโอ้ปลานิล ปลานิลอันนั้นปลาหยัง
ปลานิลนี่แหละ ให้โพะนะ
อันนี้ปลานิล อันนี้ปลาในเหรอ โอ้ตัวใหญ่ค่ะทุกคน ตัวใหญ่ใหญ่
ตัวเดียว โล
แม่เฮาก็น่าจะซื้อปลานิลเนี่ยทุกคน
อันเด็ดดิ้น
สองตัว
แปะเจ้าเลย
นี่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  นี่ตัวนี้ดีน
ซองคือว่าอย่างตัวหนึ่งบางเยอะเนาะ
บ่ฮู้
อย่าง
ตามแต่ตัวใดก็ได้
ตัวเดียวนะเอาตัวเดียว อย่างตัวหนึงได้บางอย่าง
<laughs> คันมีตัวหนึ่งก็เอาตัวเดียว <laughs> ซื้อสวยพันเนาะนี่ปลานิลก็คือ
ซื้อมาหันได้ยังไม่ทันได้กิน
สดๆใหม่ๆเลยทุกคนดูนะ
ซื้อผักหอมผักอันฝาดมาไว้
ตายังใสเลยเนาะ ก็คือแบบสดทุกโตเลยเบิ่งแต่ตามันทุกคน
ออย
ตาใสเลย
มากิน อ้อม กินไม่ทันเลย
สารถงเศร้าห้า ก็ประมาณนี้แหละนะ
เอาตัวนี้เนาะ
เอาถุงนึง มีเห็ดนางฟ้าเนาะทุกคนเห็ดนางฟ้า แล้วก็สาร
จานได้
เดี๋ยวเราจะมาซื้อสารเนาะโอ้ว่าสิได้หยังกินทุกคน เลือกบ่ถูกเลย ซื้อแต่สารเนี่ยทุกคนถุง25,000กีบ ตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยทุกคนเนาะมาฮอดเฮือนแล้วฝนก็ยังบ่เซาตกอยู่ทุกคนก็คือยังตกตลอดเวลาเลยเนาะตั้งแต่อยู่วัดพุ่นเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ มื้อนี้เนี่ยเป็น มื้อวันศีล15ค่ำทุกคนศีลใหญ่เลยเนาะทางนี้เนาะ ศีล15ค่ำ ทุกๆวันศีลทุกคนจะมีฝนตกประมาณนี้แหละตกแห้งบางมื้อก็แห้งๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไคแน่บ่แห้งปานใดแต่ก็ยังตกลิ้นนะทุกคน มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน และนี่ก็คือแนวกินของเราเนาะ ซื้อข้าวเปียกทุกคน ข้าวเปียกเส้นใหญ่เนาะนี่ แล้วก็ขนม นี่ แล้วก็ลิ้นเกมนำกับเจ้าทุกคน ลิ้นเกมเอาหมี่เนี่ยนี่เอาหมี่นี่เนาะ อันนี้จะเป็นหมี่ของลาวทุกคนหมี่ลาว ลิ้นเกมมันจะมีบัตรอยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็ขูดทุกคน ถ้าขูดได้อีหยังก็เจ้าก็จะเอาให้เนาะนี่แล้วถ้าขูดมาแล้วบ่ได้หยังเลยทุกคน <laughs> มีแต่ว่า ขอบใจหลายๆที่มาลองขูด <laughs> ประมาณนี้ทุกคน ไปบัดนี้เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเปียกทุกคน เดี๋ยวมาซิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็คือแม่ของเราก็ยังหายเหล้าเนาะ มาเฮือนปุ๊บเราก็เฮ็ดเวียกเลยทุกคนหายเหล้าใส่กระตุกเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ได้ขายเหล้าทุกคนขายหมดเลย เราได้หายใส่ใหม่ ไป ข้าวเปียกเส้นทุกคน ถุง 15,000 เนาะ ซื้ออยู่ตลาด ข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นเยอะพุ้นนะ ป๊า เส้นเยอะแฮงทุกคน แซ่บ อันนี้เลือด เลือดกับหนังหมู กับซี้นหมู ก็คือเฮามากินข้าวก่อนแม่เฮาเนาะ กินแล้วก็แล้วเลยทุกคน เป็นคนหนึ่งที่มักกินข้าวเปียกเส้นแบบนี้ทุกคน เพราะว่ามันจะเหนียว เหนียวนุ่มทุกคน หย่ำก็พอดีแบบเหนียวๆ เนาะ พอดีแซ่บ เอาอีกคำหนึ่ง ขนมทุกคน ขนมไข่ห่าน อันนี้ก็จะเป็นเหนียวเหนียวเนาะ ข้างในก็จะเป็นไส้ถั่วทุกคน ถั่วเหลือง แซ่บ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ เฮาก็จะขอตัวจบคลิปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อเข้าพรรษาทุกคน วันที่ 20 เนาะ อยู่ที่บ้านเฮานี่เองเนาะ บรรยากาศก็คือคึกคื้นนะทุกคน มีโอกาสได้ไปเฮ็ดบุญอยู่ที่วัดสมสนุกเนาะ ซึ่งเป็นการไปครั้งที่ 2 ของเฮา และก็เป็นการไปครั้งที่ 1 ของแม่เฮานี่เองเนาะ คนหลายหลายทุกคน ม่วนแฮงเนาะ เป็นวัดใหม่แน่ เพิ่นหากะสร้างได้ 6 เดือนกับ 20 วันเองทุกคน มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้พาแม่ของเฮาได้ไปเฮ็ดบุญทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดเนาะ ส่วนคลิปนี้ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคน แล้วติดตามคลิปต่อไปเนาะ ว่าเฮาจะไปไส จะไปกับไผกะอย่าลืมติดตามด้วยทุกคน คลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย